ผลมวยโลกที่ซาอุดิอาระเบีย และผลการชกของฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์จูเนียร์ล่าสุด คู่แรกเป็นการชิงแชมป์โลก WBC รุ่นครุยเซอร์เวทระหว่างบาดูแจ็คกับทางอิลุงก้า มากาบู ผลปรากฏว่าบาดูแจ็คเอาชนะ knock อิลุงก้า มากาบูไปได้ในยกที่ 12 กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นครุยเซอร์เวทคนใหม่ของ WBC โดยรูปเกมการชกนั้น แม้ว่าแจ็คจะถูกตั้งข้อกังขาในเรื่องอายุและพละกำลัง เมื่อขึ้นมาชกในพิกัดรุ่นครุยเซอร์เวท แต่จริงๆแล้วกลับเป็นทางด้านมากาบูต่างหาก ที่เขาประสบปัญหาเรื่องความอืดอาดยืดยาด ทำอะไรช้าไปหมด จนพลาดท่าโดนแจ็ค knockout ร่วงลงไปในยกที่ 4 และยกที่ 11 ก่อนที่ในยกสุดท้าย เขาจะโดนแจ็ครัวหมัดเข้าใส่ จนออกอาการโคลงเคลงส่งผลให้กรรมการตัดสินใจ เข้าระงับ fight ลงทันที ทำให้บาดูแจ็คกลายเป็นแชมป์โลกรุ่นครุยเซอร์เวทคนใหม่ของ WBC นั่นเอง คู่ที่ 2 ในศึกซูเปอร์ fight ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แจ็คพลอยูทูบเบอร์ชื่อดังขึ้นชกกับทอมมี่ฟิลลี่ ผลปรากฏว่าแจ็คพลอแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์ให้กับทางทอมมี่ฟิลลี่ แม้ว่าเขาจะได้นับในยกสุดท้ายก็ตาม โดยผลคะแนนของ fight นี้ก็เป็นทางฟิลลี่ที่เบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์ 76-73 74-75 และ 76-73 นั่นเอง คู่ที่ 3 เป็นการชกโชว์ของฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์จูเนียร์กับทางแอรอนชาเมอร์ ผลปรากฏว่าจบลงแบบไม่มีผลการตัดสิน โดยผลการชกก็เป็นทั้งคู่ชกกัน จนครบทั้ง 8 ยกไปแบบชิวๆ fight นี้ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์มาแบบชกแบบยืดเส้นยืดสายไปเรื่อยๆ ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไร เหมือนมาลงนวมให้ชาวเมอร์ ที่มีดีกรีเป็นอดีตนักสู้ MMA ของเบลลาเตอร์ ได้โชว์ของไปในตัวนั่นเอง